สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ และก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกัน รวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่ง วันนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนห้อง ปรเมศบอกว่า เพราะว่ากำลังทำไม หาวอยู่อ่าครูครับไม่ต้องบอกเพื่อนปลายทางบ้างก็ได้เพราะเขามองไม่เห็นต้องบอกสิว่าเพื่อนปลายทางก็กำลังหาวอยู่เหมือนกันหรือเปล่าอ่าใช่ไหมวันนี้เป็นหน้าที่ของห้องหนึ่งดังนั้นห้องหนึ่งต้องทำหน้าที่เป็นนักเรียน ต้นทางที่ที่ตั้งใจเรียนนะคะอย่าให้คุณครูต้องเสียเวลากับการมาหยุดแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะเพื่อนปลายทางเขาจะเกิดความรำคาญเพราะเขากำลังตั้งใจเรียนนะคะดังนั้นเป็นลูกศิษย์ครูมิ้งต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีที่น่ารักเตรียมพร้อมการเรียนที่สำคัญต้องมีความ ซื่อสัตย์นะคะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองต่อผู้คนต่อทุกๆอย่างนะคะถ้าเราคิดอะไรด้วยความซื่อสัตย์แล้วนะคะสิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีและส่งผลให้เรานั้นเป็นคนดีในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ถ้าทุกคนบอกว่ารู้สึกง่วงยืนขึ้นดีไหมคะ อ่ายืนขึ้นพบกับเพลงอะไรดีคะ อ่าเศรษฐกิจเหรอไม่เบื่อแล้วเหรอเศรษฐกิจเบื่อยัง ฮะ เบื่อเอาเพลงอะไรเศรษฐกิจ เอาอะไร อ่าให้หนอนแล้วกันอ่าประชามติเนาะนิรุตได้ยินเสียงหนอนมากกว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวเศรษฐกิจก็จัดให้ตอนนี้ไปพบกับหนอนผีเสื้อก่อนมอบเพลงนี้ให้กับนักเรียนทั่วประเทศที่รักครูมิงและที่ครูมิงรักและที่พยายามติดต่อหาครูมิงอ่า มอบให้กับทุกคนเลย อ้าวโยกแรงๆเราเราร้องเพลง เราเต้น <laughs> ใช่ว่าเราจะเต้นเพื่อให้สนุกใช่ไหมคะต้องเปล่งเสียงร้องเพลงเป็นยังไงด้วย ร้องเพลงเป็นยังไงด้วยคะ เปล่งเสียงร้องดังดังนะคะทั้งต้นทางและปลายทางอ้าวต้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ ลูกไข่หวานอ้าว จ้า เอ้ากัดกินกิน จ้าแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว อ้าวต้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป บน ดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อนเอ้า อ่าวันนี้น้องกิฟน้องกิฟโรงเรียนอะไรไม่ทราบโทรอาส่งเมสเสจมาบอกครูว่าหนูชอบเรียนภาษาไทย และหนูรักภาษาไทยมากเลยค่ะอ่าวันนี้ได้เป็นตัวหนอนแล้วนะคะ
เพียง ขอนอนหลับสบาย เจ้าไม่เป็นดักแด้
มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อคงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย เด็กชายแจ็คและเพื่อนๆเปลี่ยนแปลงกายหรือเปล่า ครูมิ้งแกล้งปิดเองไม่ใช่ซีดีเสียนะอ้าว กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมาเอ้าบินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลยเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา
ผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย <laughs> แกล้งเด็กค่ะ มีคนบอกว่ารักครูมิ้งมาค่ะที่ครูมิ้งทำให้หนูสอบติดและได้ที่หนึ่งด้วยจากโรงเรียนบ้านหัวนาคำจังหวัดนคร นครอะไรนะ <laughs> นครอะไรแกล้งคน อ่านครราชสีมาอ่ะเต้นต่อ <laughs> เด็กหญิงจุฬาลักษณ์ทลิเพงบอกว่าหนูรักครูมิ้งมากค่ะอ่า ตอนนี้เต้นอยู่หรือเปล่านะ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่
เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
จ้ากระดึบกระดึบไปอ้าวกระดึบกระดึบไป
กระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้ว เจ้านอนก็ซุกใยหุ้มตัว
ตัวเตียมเตียมอ้าวออกมาจากไข่
เจ้านอนตัว
ไข่ไม่เป็นเสียงร้องแสดงว่าเมื่อเช้าไม่ได้แปรงฟันนั่น
กระดึบ กระดึบ กระดึบกระดึบไป
กินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชิกใหญ่ อ่าปรบมือให้เราเจ้าหนอนด้วยค่ะ อ่าเอ๊ะครูมิ้งเล่นตลกอะไรเมื่อสักครู่โทรศัพท์ครูมิ้งเสียหรือยังไงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์อะไรนะอ่าซีดีครูมิ้งเสียหรือยังไงเปล่าเลยอ่าเพราะว่า ครูมิ้งลองไปฟังปลายทางถ้าครูพูดตอนที่ทำไมคะคุณครูเปิดเสียงซีดีเสียงเพลงด้วยเสื้อสวยยังเนี่ย อ่าสวยแล้วล่ะ <laughs> เป็นกังวลพอเห็นแอบไปดูในจอโทรทัศน์เหมือนกับปกไม่เท่ากันกลัวไม่สวย <laughs> นะคะ ปรากฏว่าเสียงเวลาครูพูดพร้อมกับเปิดเพลงซีดีเนี่ยเปิดเพลงใช่ไหมคะเปิดซีดีเพลงไปจะทำให้นักเรียนนั้นได้ยินเสียงครูไม่ถนัดและทำให้เสียงมันแตกใช่ไหมเป็นอย่างนั้นใช่ไหมลูกอ่านะคะคุณครูปลายทางเวลาเสียงโทรทัศน์ไม่ดีไม่ใช่โทรทัศน์เสียงครูมิ้งอะดีอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งตอนนี้ในห้องส่งของเรา แผงควบคุมน่าจะเช่นนั้นใช่ไหมคะพี่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงเองได้โดยอัตโนมัติเพราะว่าเราใช้มันมานานแล้วนะคะคงจะไม่นานคงจะได้ ปฏิวัติใหม่ <laughs> ไม่ใช่ปฏิวัตินะ เปลี่ยนแปลงกันใหม่นะคะดังนั้นบางทีเสียงก็อาจจะเบาอาจจะดังนะคะฟังแล้วไม่ระรื่นหูก็แจ้งได้นะคะเพื่อจะให้พี่ switcher ปรับได้เพราะว่าพี่เขาฟังอยู่ในห้องเนี่ยจะบอกว่าเสียงก็คือใช้ได้แล้วแต่ถ้าคุณครูไปฟังปลายทางเสียงจะแตกแล้วจะทำให้ หูเป็นไงคะถ้าเราฟังลักษณะแบบนี้บ่อยๆสุขภาพหูของเราก็จะไม่ดีใช่ไหมคะอ่านะคะ ดังนั้นก็แจ้งได้นะคะฝากเป็นข้อความก็แล้วกันอ่ะพอพูดถึงข้อความนะคะเมื่อวานนี้ ก็มีทั้งอะไรนะ โทรศัพท์แล้วก็มีทั้งข้อความอ่าขอนิดเดียวสองนาทีวันนี้บอกว่าสองนาทีบอกด้วยนะถ้าครบแล้วหยุดพูดเอ่อโทรมาจนโทรศัพท์ครูมิ้งพิการแบตหมดแล้วที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามานะคะบอกว่าครูมิ้งสอนเร็วสอนเลวเขาว่างี้อ่าคุณครูมิ้งหาครูมิ้งสอนเลว อ้าว สอนเลวแสดงว่าสอนเป็นไงคะ สอนไม่ดีใช่ไหมอ่าเอ้าสอนเลวไม่ดีเหรอเลวอะเลวไปว่าอะไรเลวไปว่าไม่ดีอ่าที่จริงคงจะบอกว่าครูมิ้งสอนเร็วนะคะพูดเร็วนั่นเองนักเรียนคะครูมิ้งเป็นคนพูดเร็วและเนื้อหาภาษาไทยเราเร็วใช่ไหมคะแต่ว่านักเรียนที่เริ่มเรียนกับคุณครูตั้งแต่ที่ได้เรียนกับคุณครูตั้งแต่ต้นปีการศึกษาตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนที่นักเรียนได้อยู่กับคุณครูใช่ไหมหนึ่งเดือนไม่ใช่สามสิบวันไม่ถึงด้วยซ้ำนักเรียนลองไปนับดูนะอ่านะคะที่นักเรียนจะได้พบกับคุณครูในภาคเรียนนี้นะคะเอ่อถ้านักเรียนรู้วิธีการเตรียมตัวว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้เรียนทันกับคุณครูจะได้อ่านคำได้ทันกับคุณครูนะคะถ้านักเรียนห้องเรียนปกติหรือนักเรียนภาคกลางนักเรียนไทยกลางนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ปกติก็จะเรียนได้ทันแต่นักเรียนที่เอ่อเป็นนักเรียนภูเขาไม่ใช่ภูเขาสิเขาเรียกว่านักเรียนอะไรนะชาวเขาอ่านะคะชาวเขาแล้วนักเรียนที่อยู่นราธิวาสหรือว่าอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสตูลนะคะ อันนั้นนักเรียนจะเรียนทั้งภาษาอิสลามนะคะนักเรียนเขาเรียกว่าภาษาอะไรนะ อิสลามเนี่ยนะยะวีใช่ไหมคะอ่าภาษายะวีนะคะนักเรียนก็อาจจะไม่ค่อยทันที่คุณครูพูดฟังไม่ค่อยทันไม่ค่อยเข้าใจดังนั้นสิ่งที่คุณครูอยากบอกนักเรียนชาวเขาและนักเรียนที่อยู่ภาคใต้ที่เป็นนักเรียนมุสลิมต้องเรียกว่ามุสลิมครูขอโทษอิสลามไม่ใช่มุสลิมแล้วก็ใช้ภาษายะวีนักเรียนตั้งใจนิดหนึ่งนะคะเพราะถ้าครูมิ้งพูดช้าเนื้อหาครูก็จะไม่ทันโม้ไปครึ่งชั่วโมงด้วยใช่ไหมอ่านะคะแล้วก็อืมปสามแล้วจะต้องพัฒนาการเรื่องการฟังพัฒนาการเรื่องการเขียนเรื่องการอ่านใช่ไหมลูกอ่าเพราะเราจบปสามเราก็จะต้องไปช่วงชั้นที่สองอันนี้เป็นพี่เบิ้มอ่าพี่โตของช่วงชั้นที่หนึ่งต้องเก่งในทุกๆเรื่องแล้วนะคะดังนั้นเด็กๆพยายามนิดหนึ่งนะคะพยายามนิดหนึ่งแล้วก็คุณครูก็จะพยายามเช่นกันพยายามพูดให้ช้าลงนำเสนอกิจกรรมให้ช้าลงนะคะที่เร็วเหมือนกับรถไฟเพราะว่าห้องเรียนออกอากาศนะถ้าเมื่อไหร่ครูมิ้งหยุดหายใจห้องนี้ก็จะทำไมกันทันทีเลย เงียบเหรอ จะคุยกันทันทีดังนั้นครูมิ้งก็หยุดหายใจไม่ได้นะคะเข้าใจนะอ่ะทีนี้เมื่อสักครู่พูดถึงฝากข้อความเมื่อวานนี้มีโทรศัพท์และข้อความเข้ามาเฮ้ยทำยังไงสักทีนะเราถึงจะได้บันทึกข้อความนักเรียนได้ทันว่าโรงเรียนอะไรก็เลยนึกขึ้นมาได้หยิบกล้องโทรอะไรนะกล้องถ่ายรูปอ่าแล้วก็เป็นไง เปิดข้อความแล้วก็ถ่ายและต้อง delete ออกเพราะข้อความครูมิ้งเก็บได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ข้อความวันหนึ่งต้องใช้เวลา delete สามรอบอืม ทุกคิดดูว่าถ่าย อะไรนะส่งข้อความมาว่าอย่างไรนะแล้วก็จะได้ข้อความข้อความในนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดึงมาให้ดูว่าใครเขียนว่าอย่างไรนะอันนี้เขาบอกว่าสวัสดีครูมิ้งหนูชอบภาษาไทยมากที่สุดในโลกแล้วหนูก็ชอบครูที่สวยนั่นคือครูมิ้งนะอ่านแล้วภูมิใจนะอ่านแล้วภูมิใจแต่ว่า ตอนแรกก็ ก็ก็ไม่ค่อยฉลาดว่าจะเก็บข้อความไว้อย่างไรดีนะคะก็เลยตอนนี้ฉลาดแล้วข้อความเหล่านี้ก็จะถูกบันทึกอยู่ใน รูปเป็นรูปภาพทั้งหมดเลยนะคะอ้าวขอบใจนักเรียนทุกคนและใครที่เขียนคำไม่สุภาพมาครูมิ้งก็บันทึกไว้ได้ว่าหนูนั้นมาจากโรงเรียนอะไรเบอร์โทรอะไรสามารถติดต่อกลับตลอดนะดังนั้นคำสุไม่สุภาพครูมิ้งไม่สอนนะลูกอย่าเอามาพิมพ์ในข้อความนะคะไม่ดีนะอ่ะฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะคิดว่าคงจะไม่โทรมารบกวนคุณครูขอฝากข้อความวันเรื่องหนึ่งข้อความก็สามบาทใช่ไหมเออเปลืองตังค์ด้วยนะถ้าไม่ส่งก็ไม่เป็นไรดีใจรู้รับรู้ว่าทุกคนรักครูชอบ